ย้อนแสง
โอ้สวัสดีครับพี่น้องพบกับ ช่องบ่าวนครรัตนบุรี <coughs> ก็ เริ่ม งานนะครับมื้อนี้เริ่ม เห็นงานแล้วครับโอ้มื้อนี้ ลุยงานไปที่ <coughs> ตลาดไทย หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับวันนี้ ว้าว จะถังลอยลอยถังติ จักแพ็กจักแพ็ก สิบแพ็กก็ลอยห้าสิบตอน หวานเจี๊ยบอีกพี่น้องมื้อนี้ <coughs> คิดว่ามันยืดกอดเอิกอยู่มันจิตแล้วง่ายจริงงานเนี่ย โอ้ย <coughs> อืม เอา หนึ่งสองอืดโอ้ยมีแห้งหมดเนาะอืดอืมโอ้ย เอา สองเหรอ อืดอืมโอ้ยเนาะเห็นงาน ป้าคนป่วยนี่ วันนี้กินเขาหน้าวัดแต่นักมวย
เครื่องตกติดตัว น่าจะตก
นี่อยู่ขา ใบมะกรูดทิ้งไข่
เออ ตกมอไว้แล้ว เก็บออกมา
อืด ตึมเออเลี้ยวบ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ยเนาะ เร็ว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  โอ้ย โอ้ย เอาอืดอึบโอ้ย เอาแล้ว
อ๋อสิบแปด
ไอ้ซ้ำนี้แหละพี่น้องอ้าวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละขอบคุณครับที่รับชม